สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพียว ชาแนล วันนี้หันผู้เฒ่าไอ้ ลักไปเก็บดอกไอ้ดอกแคป่าผู้เดียวค่ะ ว่าสิไปนำมาหอดเฮือนเราจะไปแล้วเราจนมาเต็มกระเตาะแล้วกระเตาะรถแล้วจะ ไปลักเก็บอยู่โซนทางใดบ่ฮู้ นี่นะคะ ย้อนแสง นี่นะคะผู้เฒ่าไปเก็บดอกหางแมวป่า ภาษาโซ่คือดอกซอยแมว ดอกซอยแมวนะคะ
ดอกแคป่า
ดอกแคป่าค่ะ ซอยแมวค่ะ ภาษาโซ่วันละคำ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าตาผู้เฒ่านะคะหกสิบกว่ายังรอเราอยู่ค่ะผู้เฒ่านี่ค่ะ สวยๆสวยๆดอกหางแมว ดอกแคป่า โอ้ อีแม่เพียว ชาแนลได้อาหารแรกอีกแล้วค่ะ บางทีอาจจะเป็นอาหารเช้าเลยก็ได้ โอ้ ไปเก็บต้นทางใดเนี่ยเท้า
ข้างวัดป่ากุดแก้ว
อืม ทางเส้นสิไปพลสวรรค์หรอวะ
เส้นถนนเส้นไปโพธิ์สวรรค์
เยอะบ่มีจักต้น
มีอยู่สามต้นใหญ่
โอ้โห เจ้าเมาผู้เดียวเลยมานี่ฮัน
ยังเก็บบุหมดสนเอาไว้ให้คนเที่ยงล่างหลัง
<laughs> คักเนาะเจ้าเราได้อาหารให้เมียเจ้าเนาะ คักเนาะ ลักไปผู้เดียวเลยเพิ่นหัน นัดกันแต่เมื่อคืนว่าเขาไปเก็บเนาะเท่าเนาะ มาแล้ว มาได้ซื้อกับข้าวเราจนมาจอดแล้ว จะเต็มกระเตาะรถเลย ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ
เจ้าเตรียมบุพงไปยานั้นก็ได้
ฝากกดติดตามเอแม่
เตรียมถุงเตรียมอย่าง
เพียว ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูนี่ค่ะ ดอกหางแมวป่าภาษาโซ่ ซอยแมวเพียวซอยแมว ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ช่องเอแม่เพียว ชาแนลค่ะ